แม่มิวเผยความน่ารักของลูกสาวน้องมาริน เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวเลยค่ะสำหรับมิวนิษฐากับสามีสุดหล่อไฮโซเซนธราพุทธและลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องมารินที่รู้จักกันดีว่ามิวนั้นเพิ่งคลอดลูกสาวออกมาได้ไม่นาน ซึ่งตอนนี้มิวและไฮโซเซนก็ได้ช่วยกันเลี้ยงดูน้องมารินอย่างมีความสุข ต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้งานเห่อลูกสาวทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าใน ไอ จี ของมิวแล้วก็ไฮโซเซนนั้นเต็มไปด้วยรูปของน้องมารินเต็มไปหมด รวมไปถึงโมเมนต์ความน่ารักแบบสามคนพ่อแม่ลูกอีกด้วยมิวนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่มือใหม่แต่บอกเลยค่ะว่าเธอนั้นเก่งมากๆ นอกจากจะคลอดลูกด้วยวิธีธรรมชาติแล้วมิวยังเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ใส่ใจในทุกรายละเอียดเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ส่วนทางด้านคุณพ่อนั้นก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าเห่อลูกสาวหนักมากๆ จะไม่ให้เห่อได้ยังไง เพราะว่าน้องมารินเล่นถอดแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆขนาดนี้ บอกเลยค่ะว่ายังกับฝาแฝด น้องมารินนั้นเป็นสาวน้อยสุดน่ารักที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเกิดมาไม่นานก็มีพี่ป้าน้าอาหลายคน พากันเอ็นดูขอสมัครเป็นแฟนคลับน้องมารินกันเพียบ เรียกได้ว่าฮอตตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ อย่างล่าสุดแม่มิวก็ขออวดความน่ารักและความสดใสของน้องมารินอย่างการใส่ฟิลเตอร์ดอกไม้น่ารักน่ารักให้ดูฟรุ้งฟริ้งมากขึ้น น้องมารินก็ตาแป๋วเลย ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรักจริงๆเลยค่ะ โอ้ยมิวก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่างุยงุยงุยเด็กอะไรช่างน่ารักน่าเอ็นดูเสียเหลือเกิน หูตาจมูกปากนี่ลูกสาวพ่อชัดๆ ไม่เหมือนคุณพ่อตรงไหนเอาปากกามาวงเลยค่ะ ยิ่งช็อตนี้ที่น้องมารินห่าวนั้นยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ สาวน้อยโตไวมากๆ แถมแก้มก็เริ่มฟูแล้วด้วย ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงมีคนรักและเอ็นดู เพราะว่าน้องมารินนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักไปทุกอย่างนั่นแหละค่ะ พี่ๆแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมกันแบบจำนวนมากเลยเหมือนกัน งุยงุยน่ารักจัง ป้าหลงแล้วหลงแล้วค่ะ งุยงุยน่ารักแข็งแรงมากๆเลย โตไวๆนะ เริ่มหน้าคล้ายแม่มิวแล้ว น่ารักมากๆเลยน้องมาริน